สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แปลกใจไหมทำไมว่าใส่ชุดไทยมาให้ดู วันนี้นะคะโป๊จะพูดถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับชุดไทยเลย แต่ที่ใส่ชุดไทยมานี่โป๊ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะโป๊มีชุดไทยขายอยู่ใน eBay นะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่ชุดแล้วล่ะ มีเป็นแบบจูงกระเบนแบบนี้ เป็นสบายนะคะโป๊จะมีเป็นสบายอย่างเดียวไม่มีเป็นเสื้อนะ แล้วก็เป็นผ้านุ่งนะคะ เป็นผ้านุ่งสำเร็จกับสบายนะคะ ผ้านุ่งสำเร็จกับสบาย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือชิ้นล่างไม่ว่าจะเป็นกางเกงโจงกระเบนแบบนี้ เป็นกางเกงโจงกระเบนนะคะ หรือจะเป็นผ้านุ่ง แล้วก็เป็นสบาย แล้วก็จะได้เข็มขัด1เส้นเท่านี้นะคะ ส่วนราคาต้องเข้าไปเช็คดูในร้าน eBay โบนะคะ เพราะว่าแต่ละชุดราคาจะต่างกันเล็กน้อย ไม่แพงนะคะ ไม่แพง แล้วก็ขายเฉพาะในอเมริกาเท่านั้นนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าโบไม่อยากมีปัญหาเรื่องราคาชุดถูกกว่าค่าส่งนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจหรือหาซื้อชุดไทยสวยๆอยู่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ ก็เข้าไปอุดหนุนชุดของป้าโอ๊ตได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันเจอป้าโอ๊ตที่หน้าบ้านนะคะ มาเจอกันในลักษณะปกตินะคะ สภาพปกติ <laughs> ไม่ใช่นางในชุดไทยเมื่อกี้นี้นะคะโป๊มีคำถามมาถามทุกคนอีกแล้ววันนี้โป๊อยากรู้ว่าใครบ้างที่ไม่เคยเลยนะคะ ดูละคร ก็คิดว่าก็น่าจะมีอยู่บ้างนะ แล้วใครบ้างที่ดูบ้างไม่ดูบ้าง คือเลือกดูตามที่ชอบเท่านั้น ก็น่าจะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะป้าโอ๊ตคือหนึ่งในนั้นโอ๊ตเป็นคนที่ดูละครแล้วก็เลือกดูเฉพาะที่ชอบเท่านั้นนะคะ บางเรื่องเนี่ยเป็นละครที่นักแสดงชั้นนำเป็นคนแสดงนะ แต่เนื้อเรื่องโอ๊ตไม่ชอบโอ๊ตก็ไม่ดูเหมือนกันนะ แล้วก็ เรื่องละครที่โบชอบเนี่ยจะเป็นแนวตลก แนวย้อนยุค แนวคือย้อนยุคแล้วก็ต้องไม่เป็นแนวที่แบบแย่งชิงผู้ชายอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นละครแย่งชิงผู้ชาย ทั้งเรื่องคือเนื้อเรื่องมันเป็นแนวนั้นเลยเนี่ย โบจะไม่ดู แต่ว่าถ้าเป็นแนวที่มีแย่งชิงผู้ชายด้วย แล้วก็มี เนื้อเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆเข้ามาด้วย ก็ ดูบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดนักแสดงไม่ดี ไม่ใช่ตัวนักแสดงนะ คือนักแสดงแสดงบทบาท ไม่ดีไม่น่าสนใจโบก็ไม่ดูนะ แล้ว ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสะท้อนสังคมอันนี้โบดูนะโบไม่ได้ยึดติดกับนักแสดงเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นนักแสดงเก่าๆเนี่ยคือฝีมือสุดยอด ส่วนใหญ่เขาก็จะแสดงเรื่องที่มันมีเนื้อหามีสาระสอดแทรก คือคนดูก็ต้องคิดตามไปด้วยว่าละครเขา นำเสนออะไรบ้างนะ ความสนุกของละครเนี่ยนะ มันก็อยู่ที่ คนดู ที่ดูแล้วก็คิดให้เข้าใจไปด้วย อันนั้นคือส่วนหนึ่ง แล้วก็ คนดูที่อินมากๆ <laughs> แล้วก็มี feedback กับการแสดงของนักแสดง ในเรื่องนั้นๆนะ ย้อนกลับไปตอนที่โบอยู่ไทยเนี่ย โบไม่ค่อยได้ดูละคร มากนัก เพราะว่าโบตอนที่โบทำงานแล้วนะ เวลาทำงานของโบอะโบก็เลิกงานปกติ5 โมงแหละ แต่ว่าเวลาทำจริงๆไม่เคยเลิก5 โมงสักทีอะต้องอยู่แบบเย็นย่ำค่ำกลับถึงบ้านก็ไม่มีละครให้ดูแล้ว หรือไม่อยากดูแล้วอยากนอน ก็เลยไม่ได้ดูละคร ก็จำได้ว่าตอนเด็กๆอะโบชอบดูละครจากวงๆนะ ดูตามย่าแหละอยู่กับย่า ย่าเขาดูละครก็ดูตามเขาอะนะ แต่พอทำงานแล้วก็อย่างที่เล่าไป ก่อนที่โบจะมาอเมริกาเนี่ยนะโบจำได้ว่ามีละครเรื่องหนึ่งที่โบชอบโบจำชื่อละครไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูละครติดตาม แต่ว่าถ้าเกิดชอบเรื่องไหนก็จะดูเฉพาะเรื่องนั้นน่ะ จำได้ว่าแอนทองประสมเป็นคนแสดงกับพระเอกใครไม่รู้เคนธีรเดชหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แล้วโบอะจำได้อย่างเดียวคือ ละครเรื่องนั้นเนี่ยช่องอะไร แต่โบจำไม่ได้ว่ามันมีฉายวันอะไร จนมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนเพื่อนโบอะคือทำงานด้วยกันนะเขารู้ไงเขาก็ โทรบอกโบว่ากำลังขับรถกลับบ้านเว้ยโทรบอกแก วันเนี้ยละครเรื่องที่แกชอบอ่ะมันเป็นตอนอวสานนะ แกไปทันหรือเปล่า ขนาดนั้นบอกว่าฉันอยู่บนทางด่วนกำลังจะลงทางด่วนใกล้ถึงบ้านแล้วน่าจะทันแหละ มันแบบประมาณนั้นนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งละครที่โบชอบอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องนั้นโบพลาดดูวันอวสานเลยเพราะว่าเจ้านายโบตอนนั้นเป็นเลขาฝรั่ง เจ้านายโบเนี่ยเขาให้เพื่อนอะ ดูแลเรื่องการติดตั้งป้ายผ้าใบที่บริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็ให้ช่างเชิงมาแล้วเราต้องเป็นคนดูแลไงป้าโอ๊ตอะก็อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนไงมันก็เลยมืดค่ำอะแล้วก็แบบ ไม่มีทีวีดูก็แบบว่าหงุดหงิดไว้จะไม่ได้ดูตอนอวสานมันก็ไปคุยกับเจ้านายฝรั่งเขาก็ไปเอาทีวีมาติดให้นะแต่เสาอากาศอะมันมีปัญหามันก็เลยรับภาพไม่ได้ก็สรุปก็คืออดดูคือจะพูดว่าตอนนั้นเนี่ย ใน YouTube อ่ะมันยังไม่มีละครไทยให้ดูเหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ดูละครได้ดูรายการทีวีของไทยได้ทางช่อง YouTube ถูกไม่ต้องดูผ่านช่องสถานีเคเบิลอะไรพวกนี้พวกก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเขาดูกันทางไหนกันบ้างนะแต่สำหรับตัวป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยพ่อจะดูละครผ่านทาง YouTube เท่านั้นมันมีละครดูผ่านทาง YouTube ได้เนี่ย แรกๆที่ป้าโอ๊ตเริ่มดูคือป้าโอ๊ตอยู่ที่นี่มาสัก ประมาณ5 ปีหรือ6 ปีเนี่ยแหละ ป้าก็อ่านใน Facebook เราก็จะมีโซเชียลกลุ่มคนไทยใน Facebook เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ที่ป้าโอ๊ตใช้อะนะโบ๊ททำ YouTube ของโบ๊ทมาตั้งนานแล้วโบ๊ททำมีแล้ว10 ปีได้อะนะก็ไม่ได้สนใจว่ามันมีละครอะไรไม่ดูเลยไม่เคยดูละครเลยทาง YouTube จนใน Facebook เขาคุยกันเรื่องณเดชน์ญาญ่าแล้วก็ใครอีกไม่แต่ณเดชน์ญาญ่าช่วงนั้นอะคือพูดถึงเยอะโบ๊ทไม่รู้จักอะ <laughs> โบ๊ทไม่รู้ใครวะณเดชน์ญาญ่าคือโบ๊ทไม่รู้จักนักแสดงรุ่นใหม่ๆเลยไงจนเขาพูดถึงกันโบ๊ทก็เลยเอ้ย ใครวะอยากรู้ก็เลยเข้ามาดูใน YouTube แล้วก็เริ่มดูละครเรื่อยมาจำได้ว่าเรื่องที่ดูณเดชน์ ที่รู้จักอะคือเรื่องที่ณเดชน์แสดงคู่กับมิวอะที่เขา ตามหาพ่ออะนั่นแหละเรื่องอะไรสักอันนึงหนูนาจากนั้นก็ค่อยๆเลือกดูเลือกดูจนถึงทุกวันนี้ถามว่าติดงอมแงมไหมไม่นะไม่ได้หลอกตัวเองนะเพราะว่าโบ๊ทไม่ได้ดูทุกๆเรื่องหลายๆเรื่องที่คนเขาดูกันโบ๊ทก็ไม่ดูเพราะว่าโบ๊ทดูแล้วเนื้อเรื่องอะน่ารำคาญสำหรับป้าโอ๊ตเองโบ๊ทไม่ชอบแนวเนื้อเรื่องถึงแม้ว่านักแสดงจะดีก็ตามแล้วก็บางเรื่องป้าโอ๊ตเคยดูนะ เขาเอานักแสดงใหม่ที่ไม่ใช่นักแสดงที่มีชื่อเสียงเหมือนกับแบบว่าเป็นนักแสดงรับเชิญอะทั้งหมดมาแล้วก็แสดงเรื่องนั้นป้าโอ๊ตก็ดูนะสิ่งที่โอ๊ตชอบดูคือโอ๊ตชอบดูสถานที่ที่เขาเอามาเป็นฉากในการแสดงเรื่องนั้นๆแล้วก็การแต่งตัวโดยเฉพาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคโบราณอย่างเงี้ยป้าโอ๊ตชอบนะตอนเนี้ยป้าโอ๊ตอะปัจจุบันที่โอ๊ตพูดอยู่ตอนนี้คือตอนที่โอ๊ตพูดอยู่นะคะ โอ๊ตดูละครเรื่องหนึ่งอยู่ที่สนุกกว่าละครก็คือคอมเมนต์ของคนดู <laughs> คือคนดูเนี่ยเขาก็จะอินมากใช่ป่ะอินมากแล้วเขาก็จะแบบคอมเมนต์ตัวละครที่เป็นตัวโกงตัวร้ายเขาก็จะด่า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 ส่วนคนที่เป็นนางเอกหรือเป็นพระเอกที่แบบโง่ทำไมโง่ทำไมคิดไม่ได้ทำไมแบบไม่สู้คนเลยเขาก็จะด่าด่าด่าอีก <laughs> เพราะชอบแบบโดยที่ดูละครด้วยและสิ่งที่สนุกกว่าละครก็คือคอมเมนต์ของคนดูมีอยู่เรื่องหนึ่งที่โบดู แล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็สะดุดอยู่คอมเมนต์หนึ่งคือในตอนนั้นเนี่ย เป็นตอนที่ แม่ผัวกับลูกสะใภ้ทะเลาะกันมีปัญหากันเรื่องนี้เขาก็จะมีคนครัวมีคนรับใช้นั่นนี่ด้วยใช่ป่ะคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยเขาคอมเมนต์ว่า โอ้โห สงสารพ่อครัวจังเลยอ่ะพ่อครัวทำอาหารออกมาน่ากินเต็มโต๊ะทุกครั้งเลยอ่ะแต่มัวแต่ทะเลาะกันไงก็เลยกินอาหารไม่หมดเหลือตลอดเงี้ยแล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อคนนี้ว่า ป่ะงั้นเราไปช่วยเขากินกันดีกว่าเพราะว่าดูแล้วน่ากินทุกอย่างต้องอร่อยแน่นอนโป๊ก็เลยไปคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์ที่2เป็นหน้ายิ้มเข้าไปนะแล้วเขาก็มาตอบโป๊ด้วยเขาตอบว่า ป่ะเราไปกินกันเถอะเราน่าจะกินกันหมดอยู่แล้วล่ะอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย <laughs> โป๊ก็เลยคอมเมนต์ตอบไปแบบทำท่าแบบรีบวิ่งไปอะนะ ตลกดีอะคือ ดูแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อินมากๆอะเราก็ จะรู้สึกว่ามันไม่กดดันเยอะมันไม่เครียด <laughs> แต่นั่นก็หมายถึงว่านักแสดงเขาแสดงได้เก่งนะเพราะว่าเขาสามารถแสดงเป็นตัวตนของละครในนั้นได้แล้วก็หลายๆคนอ่ะพวกโอ๊ตดูอ่ะแสดงแบบ ร้ายเหลืออ่ะมันก็อยู่ที่ว่านักแสดงคนนั้นเขามีประสบการณ์การแสดงแค่ไหนแบบไหนเพราะหลายๆคอมเมนต์ที่โอ๊ตเคยอ่าน เรื่องที่เคยดูนะ คอมเมนต์ของคนดูเขาบอกว่า นักแสดงอ่ะแสดงได้เก่งมากๆอ่ะจนคนดูเกลียดเป็นนักแสดงชั้นนำนะคนดูเกลียดเลยแต่คนดูบอกว่า เขาเกลียดตัวละครนะแต่เขายังคงรักนักแสดงอยู่เหมือนเดิมเขาไม่เกลียดนักแสดงนะ นี่แหละโป๊ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังของเรื่องการดูละครแล้วอินไม่เฉพาะละครแนวจิกหมอนนะแนวอื่นๆคนดูก็อินนะแล้วก็ถ้าเราดูแล้วเราก็คิดไปด้วยว่าในละครเนี่ยมันแฝงอะไร บอกอะไร เราสื่ออะไรให้เราที่มันมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตหรือพัฒนาปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตของเราก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่า ใครดูแล้วคอยจับผิดได้ด้วย คือไม่ใช่คอยจับผิดเพราะใช้คำพูดผิด คือหลายๆคนน่ะ โพสไปอ่านคอมเมนต์แล้วเขาสามารถจะเห็นจุดผิดบางครั้งมันพลาดในละครแล้วเขาก็คอมเมนต์ไว้อะมันทำให้โอ๊ตเข้าไปดูอีกว่าเออเนาะทำไมเขาตาไวจังเขาสามารถจะมองตรงนั้นเห็นได้อย่างยกตัวอย่างเช่นละครที่เป็นละครโบราณย้อนยุคอะ แต่ในฉากอะมีสิ่งที่เป็น ทันสมัยเข้ามาให้เห็นอันนี้มันก็เกิดการผิดพลาดของกลุ่ม สร้างละครนะโบเรียกอะไรวะเรียกไม่ถูกกองละครนะโบก็มองว่าเออว่ะคนดูละครเดี๋ยวนี้ เขา ไม่ได้ดูแล้วแบบ สนุกอย่างเดียวแล้วนะเขาดูแล้วเขาก็คิดตามแล้วก็มีจับรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายอะนะ นั่นแหละค่ะก็ที่ ว่ากันว่า คนดูละครไม่โง่แล้วนะคะ <laughs> หลายๆละครที่สร้างออกมาคนดูบอกว่าทำออกมายุคนี้มันเป็นแนวนี้มันไม่ได้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนดูอ่ะเขาก็ดูแล้วเขาก็คิดใช้วิจารณญาณเขาก็พูดกันมาอย่างนั้นนะเพราะว่าแนวละครที่โบชอบดูนะตอนนี้โบชอบดู นอกจากแนวที่พูดไปแล้วก็คือจะเป็นแนวที่นางเอกเก่งๆฉลาดอย่างเงี้ยโบชอบละครเดี๋ยวนี้ เราได้ดูใหม่ๆเร็วขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ละครเขาจะจบเร็วบางครั้งมีแค่แบบ20กว่าตอนก็จบแล้วอย่างเงี้ย ดีอ่ะ โบชอบโบเห็นว่า ในวงการละครของไทยอ่ะ มีการพัฒนาไปเยอะนะแล้วก็มีการ ปรับเปลี่ยนละครเก่าๆแล้วก็เอามาทำใหม่ให้ทันสมัยเข้ากับ ยุคแล้วก็เวลานั้นๆที่เอามาปรับเปลี่ยนนะเท่านี้แหละโบจะกลับเข้าไปดูละครข้างในบ้านต่อขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมไปเช็คนะคะชุดไทยที่ร้าน eBay ของโบนะคะสำหรับสาวๆที่ ต้องการมีชุดไทยสักชุดหนึ่งถ้าไปดูได้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย